สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาพบกับช่อง Board Game Wanderer นะครับและวันนี้เราอยู่กันในช่วงของ Story Board กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ในการรีวิวของเรานะครับ มันจะเป็นเกมที่มาจากสถานที่จริงนะครับ ในเกม Copenhagen นะครับ เราจะเล่นเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ ซึ่งจะต้องทำการก่อสร้าง facade ของอาคารในบริเวณท่าเรือนูฮาวครับให้มีความสวยงามและเหมาะสมกับพื้นที่ดังกล่าวนะครับ โดย ตัวของ facade เนี่ยถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือผิวด้านหน้าของอาคารนั่นเองนะครับ โดยวิธีเล่นเกมนี้ก็ง่ายมากๆครับ เมื่อถึง turn เราสามารถเลือกทำได้นะครับ 1 จาก 2 อย่าง คือไม่เก็บการ์ดจากท่าเรือ ก็ทิ้งการ์ดในมือนะครับเพื่อสร้าง facade ซึ่งการ์ดในเกมเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 5 สีนะครับ โดยถ้าเราเลือกทำ action เก็บการ์ดจากท่าเรือ ก็จะหยิบการ์ดได้ 2 ใบจากท่าเรือที่อยู่ติดกันขึ้นมือนะครับ ส่วนถ้าเลือกทำ action ทิ้งการ์ดเนี่ยก็ทิ้งการ์ดบนมือเพื่อสร้าง facade นะครับ ก็จะต้องทิ้งการ์ดที่มีสีเดียวกันนะครับ ตั้งแต่ 2 ใบขึ้นไป เพื่อแลกกับชิ้นส่วนของ facade ขนาดตามจำนวนการ์ดที่เราทิ้งไป เพื่อมาต่อในผิวหน้าอาคารของเราครับ โดยชิ้นส่วน facade แต่ละสีก็จะมีรูปทรงที่แตกต่างกันออกไป ยิ่งถ้าเรารวบรวมการ์ดสีเดียวกันได้มากเท่าไหร่ครับ ก็จะสามารถทำให้เราแลกชิ้นส่วน facade ได้มีขนาดใหญ่มากขึ้นเท่านั้นครับผม เมื่อไหร่ที่เราสามารถต่อ facade ได้เต็มแถวแนวนอนก็จะได้ 1 คะแนน และถ้าสามารถต่อ tile facade ได้เต็มแถวตั้งก็จะได้อีก 2 คะแนนนะครับ โดยถ้าเราสามารถต่อ tile facade ให้เต็มแถวแนวนอนนะครับ หรือแนวตั้งเนี่ยให้มันเต็มแถวนะ ที่มีแต่หน้าต่างก็ทำให้ได้คะแนนเป็น 2 เท่าอีกด้วย รวมถึงเราสามารถ ต่อ tile นะครับ ปิดเป็นรูป star สัญลักษณ์ประจำตัวขุนนางได้นะครับ ก็ทำให้เราได้ความสามารถพิเศษอื่นๆเพิ่มอีก โดยเกมจะจบลงเมื่อใครคนหนึ่งนะครับสามารถทำคะแนนได้ 12 คะแนนก่อน และเมื่อเปิดการ์ดเจอนางเงือกผู้เล่นคนไหนได้คะแนนมากสุดก็จะเป็นผู้ชนะครับผม ก็เกมนี้มันก็จะเป็นแนวแบบ Tile Laying เป็น Puzzle Game Hand Management ประมาณนะครับ เขาบอกว่ามีความรู้สึกเหมือนแบบเล่น Ticket to Ride เป็นแบบเวอร์ชัน Tetris ประมาณนะครับ ก็ โดยรวมก็น่าจะเป็นเกมแนว Family ที่สนุกนะครับ เล่นง่ายไม่ซับซ้อนมากนะครับ แต่ว่าวันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดถึงกัน เราจะมาพูดถึงตัวของท่าเรือนะครับ ซึ่งเป็นท่าเรือที่สำคัญนะครับในเกมของโคเปนเฮเกนเลย โดยท่าเรือนี้ครับเรียกว่าท่าเรือนูฮาวนะครับ NYHAVN นะครับ ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับมากที่สุดแห่งหนึ่งเลยของโคเปนเฮเกนใน เป็นเมืองหลวงนะครับของเดนมาร์ก เป็นย่านที่เต็มไปด้วยร้านค้า ร้านอาหาร มีผับ มีบาร์นะครับ ซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนและนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าไม่นับช่วงโควิดนะ บรรดาตึกสีสันสดใสตั้งเรียงสวยงามกันริมสองฝั่งแม่น้ำครับ โดยในอดีตที่ผ่านมาที่แห่งนี้เคยเป็นท่าเรือเก่าที่เป็นรองรับเรือพาณิชย์ขนาดเล็กนะครับ จากทั่วทุกมุมโลกมาก่อน ก่อนที่จะถูกนำมาปรับปรุงและพัฒนาให้กลายเป็นที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของกรุงโคเปนเฮเกนดังเช่นปัจจุบันนะครับ ซึ่งคำว่านูฮาวเนี่ยในภาษาเดนมาร์กก็หมายถึง New Harbor นะครับ ก็คือท่าเรือใหม่นั่นเอง โดยท่าเรือนูฮาวเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาในสมัยของพระเจ้าคริสเตียนที่ 5 แห่งเดนมาร์กนะครับ ก็จะเป็น King Christian the Fifth of Denmark นะครับในช่วงปีคริสตศักราชที่ 1670 ถึง 1675 เนี่ยโดยที่พระองค์นะครับทรงสั่งให้เชลยศึกชาวสวีเดนซึ่งพ่ายแพ้จากสงครามครับผม ตรงนี้เขาจะเรียกว่า Dano-Swedish นะครับจะเป็นศึกสงครามระหว่างเดนมาร์กกับนอร์เวย์กับสวีเดน ซึ่งจบลงด้วยชัยชนะของเดนมาร์กและนอร์เวย์นะครับโดยตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะขุดคลองเข้ามายังเมืองเก่าชั้นในที่บริเวณของคอนเกนนิทอฟนะครับของกรุงโคเปนเฮเกนเนื่องจากพระองค์ทรงต้องการให้บริเวณดังกล่าวเป็นเหมือนประตูสู่ท้องทะเลครับที่ซึ่งเรือขนส่งสินค้าจากทั่วทุกมุมโลกสามารถเชื่อมต่อเข้ามายังกรุงโคเปนเฮเกนได้ โดยในช่วงเริ่มแรกเนี่ยท่าเรือนูฮาวถือเป็นแหล่งเสื่อมโทรมของกรุงโคเปนเฮเกนเลยครับมีชื่อเสียงในเรื่องของเหล้ายาปลาปิ้งอบายมุขรวมถึงโสเภณีครับผมเนื่องจากเป็นจุดรวมตัวของกะลาสีทั่วโลก โดยต่อมาเมื่อเรือบรรทุกสินค้ามีขนาดใหญ่ขึ้นมากเรื่อยๆนะครับก็ส่งผลให้ท่าเรือของท่าเรือนูฮาวเนี่ยมีขนาดเล็กแล้วก็คับแคบเกินไปนะครับเพราะเรือมันใหญ่ใช่ไหมทำให้ในช่วงเวลาต่อมาเนี่ยก็โดนถูกยึดครองโดยเรือสินค้าขนาดเล็กของประเทศเดนมาร์กเองนะครับโดยหลังจากสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยรถบรรทุกได้เข้ามามีบทบาทในการขนส่งสินค้าทางบกก็ทำให้ท่าเรือนูฮาวสูญเสียความสำคัญในท่าเรือไปครับเรือขนาดเล็กและกะลาสีก็ค่อยๆหายไปจากพื้นที่แห่งนี้จนกระทั่งบริเวณนี้กลายเป็นพื้นที่รกร้างและทรุดโทรมในเวลาต่อมาโดยในช่วงปีทศวรรษที่ 1960 นะครับ Nyhavn Society นะครับก็เป็นสมาคมที่ก่อตั้งมาโดยมีจุดประสงค์เพื่อฟื้นฟูสภาพพื้นที่ของท่าเรือนั้นนะครับก็ได้เข้ามาปรับปรุงพื้นที่ดังกล่าวในปี 1976 ท่าเรือนูฮาวก็ได้เปิดบริการอีกครั้งนะครับในฐานะพิพิธภัณฑ์และท่าเทียบเรือทหารผ่านศึกโดยเอกอนไวแคมนะครับนายกเทศมนตรีของเมืองโคเปนเฮเกนในช่วงเวลานั้นและต่อมาในปี 1980 ท่าเรือนูฮาวก็พัฒนาให้เป็นพื้นที่เดินเท้าของคนทั่วไปตามคอนเซปต์ของแจนเกลและลาเกมโซนะครับสองสถาปนิกชาวเดนมาร์กซึ่งต้องการให้พื้นที่บริเวณดังกล่าวทำหน้าที่เป็นเหมือนจัตุรัสแห่งใหม่ของเมืองครับการปรับภูมิทัศน์รวมถึงอาคารบ้านเรือนในบริเวณนั้นให้มีสีสันฉูดฉาดมากขึ้นรวมถึงการอนุรักษ์เรือเก่าไว้ในคลองนูฮาวนะครับก็ส่งผลให้ท่าเรือนูฮาวเนี่ยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่นั้นเป็นต้นมาครับผม นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้เรารู้จักท่าเรือนูฮาวนะครับวันนี้ฟังคลิปนี้ก็เหมือนได้ไปเที่ยวโคเปนเฮเกนนะครับแล้วก็ใครที่ชอบนะครับชอบเกมนี้นะแล้วก็ชอบแบบเรื่องราวแบบนี้นะครับชอบช่วง Story Board นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพราะว่า รายการเราไม่มีสปอนเซอร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจ Rolled and Told นะครับที่ทางเจ้าของเพจเนี่ย support เราเรื่องข้อมูลนะครับให้เรามี story ดีๆอย่างนี้ให้เล่าสู่กันฟังนะครับและใน EP หน้าเราจะมาเล่าถึงเรื่องอะไรนะครับก็เจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่ามัวรอช้าเข้าไป support เราที่ Patreon หรือถ้าอยาก support เราทาง PayPal ก็สามารถ support ได้ทางอีเมลนี้เลย